การ การเรื่องถามถึงเรื่องการตั้งครรภ์ ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าการตั้งครรภ์ย่อมมีด้วยประชุมสามคือมารดาบิดาร่วมกันหนึ่งมารดามีฤดูหนึ่ง มีสัตว์มาเกิดหนึ่งถ้าไม่พร้อมด้วยองค์สามย่อมเกิดไม่ได้ ข้อนี้ทำให้โยมสงสัยเพราะเพียงทุ กุลดาบส ถูกต้องสะดือของพระปาราชิกตาปสีในเวลามีฤดูด้วยปลายนิ้วมือข้างขวา เพียงหนเดียวเท่านั้นก็เกิดสุวรรณสามกุมารขึ้นได้ มาตังคะฤาษีถูกต้องท้องนางพมณีด้วยปลายเล็บข้างขวาในเวลามีฤดูเพียงหนเดียวเท่านั้นก็เกิด มันตยมานพขึ้นได้อิสิอิงคะฤาษีเกิดขึ้นด้วยนางมฤคดี ดื่มเนื้อปัสสาวะของฤาษีสังกิจจฤาษีเกิดขึ้นได้ด้วยอริ กริยาอย่างเดียวพระกุมารกัสสปะเกิดขึ้นด้วยการกลืนกินซึ่งสัมภวะน้ำอสุจิของบุรุษข้าแต่พระนาคเสนถ้าการตั้งครรภ์มีขึ้นด้วยการประชุมสามอย่างนี้จริงคำว่าบุคคลเหล่านั้นเกิดด้วยอาการอย่างนั้นก็ผิด ปัญหานี้เป็นอุภโตโกติลึกและละเอียดมาก ขอพระผู้เป็นเจ้าจงตัดความสงสัยของโยมด้วยเถิด ผู้ที่เกิดขึ้นด้วยการประชุมสองพระนาคเสนถวายพระพรว่ามหาบพิตรได้ทรงสดับมาว่าสุวรรณสาม อิสิงครดาบสกุมารกัสสปะเกิดขึ้นด้วยเหตุอย่างนี้หรือ พระเจ้ามิลินตรัสตอบว่าถูกแล้วพระผู้เป็นเจ้าโยมได้สดับมาว่า มีแม่เนื้อสองตัวไปสู่ที่ถ่ายปัสสาวะของดาบสสององค์ในเวลามีฤดูได้ดื่มกินปัสสาวะ อันเจือด้วยสัมภวะของฤาษีจึงเกิดฤาษีคทฤาษีและกิจจะฤาษีเมื่อพระอุทายีไปในที่พักของภิกษุณีก็นึกรักนางภิกษุณี จึงให้เพ่งดูนางภิกษุณีนั้นเพ่งดูสัมภวะก็ไหลออกมา เวลานั้นนางภิกษุณีกำลังมีฤดูจึงอ้าปากรับสัมภวะนั้นแล้วก็ตั้งครรภ์ อยู่มาก็มาเกิดเป็นกุมารกัสสปะ พระนาคเสนจึงถามต่อไปว่าคำที่ว่านี้มหาบพิตรทรงเชื่อหรือ โยมเชื่อพระผู้เป็นเจ้าเชื่ออย่างไรข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพืชที่หว่านลงในดินที่ทำด้วยดีแล้วย่อมงอกขึ้นได้ไหวฉันใด การตั้งครรภ์ของภิกษุณีนั้นก็ฉันนั้น อันมหาบพิตรทรงรับว่า การตั้งครรภ์ของกุมารกัสสปะมีอยู่นั้นจริงหรือโยมชื่อว่ามีอยู่จริงขอถวายพระพรดีแล้วถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่ามหาบพิตรทรงเชื่อแล้วว่า แม่เนื้อนั้นดื่มน้ำปัสสาวะแล้วก็ตั้งครรภ์เชื่อแล้วพระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าสิ่งใดๆที่บุคคลดื่มแล้วกินแล้วเคี้ยวกิน ลิ้มเลียแล้วตกลงในดินก็ดีก็ย่อมงอกขึ้นได้การตั้งครรภ์ด้วยการดื่มกินน้ำปัสสาวะก็มีขึ้นได้ฉันนั้น เป็นอันว่ามหาบพิตรทรงแน่พระทัยแล้วหรือว่าอิสิสิงครดาบสกุมารกัสสปะเกิดขึ้นด้วยการประชุมสองแน่ใจแล้วพระคุณเจ้า ผู้ที่เกิดขึ้นด้วยการประชุมสามขอถวายพระพร สุวรรณสามก็ดีมันดนมานพก็ดีได้เกิดขึ้นด้วยการประชุมทั้งสามนั้นคือ ทุกรดาบทและนางปาริกะตาปสีทั้งสองนี้ได้ยินดีต่อวิเวกอยู่ในป่ามุ่งแสวงหาทางไปเกิดในพรหมโลก ไม่นึกเกี่ยวข้องกับทางโลกเลย แต่คราวนั้นพระอินทร์ ทรงเล็งเห็นว่าต่อไปข้างหน้าคนทั้งสองนั้น จักเสียจักสุจึงได้กล่าวว่าขอท่านทั้งสองจงทำตามถ้อยคำของข้าพเจ้าสักอย่างหนึ่งเถิด คือขอให้ท่านทั้งสองจงทำให้เกิดบุตรสักคนหนึ่ง บุตรจักได้ปฏิบัติท่านทั้งสอง ดาบสและตาปสีทั้งสองนั้นก็ตอบว่าอย่าเลยมหาบพิตรอย่าตัดอย่างนี้เลยพระอินทร์ก็ได้อ้อนวอนขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองและที่สาม ดาบส ตาปสินีทั้งสองจึงกล่าวขึ้นว่า ถึงแผ่นดินนี้จะถล่มลงท้องฟ้าจะตกลงมาพญาเขาก็จะโค่น ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะตกลงมาก็ตามเราทั้งสองก็จะไม่ยินดีในโลกธรรม ของมหาบพิตรอย่ามาหาเราทั้งสองอีกเพราะความคุ้นเคยของมหาบพิตรจะทำให้เราทั้งสองเสีย เมื่อพระอินทร์ทรงขออย่างนั้นไม่ได้จึงตรัสขึ้นว่าเมื่อใดตาปสีมีฤดู เมื่อนั้นขอให้ท่านดาบสอาปลายนิ้วก้อยข้างขวาแตะท้องสะดือของตาปสีนี ก็จะเกิดตั้งครรภ์ขึ้นท่านดาบส จะทำเพียงเท่านี้ได้หรือไม่ท่านดาบสตอบว่าเพียงเท่านี้พอทำได้ เพราะจะไม่ทำให้เสียศีลเสียธรรมของเราเมื่อดาบสรับอย่างนี้แล้วพระอินทร์จึงกลับสู่สวรรค์ได้เสด็จไปอ้อนวอนเทพบุตรองค์หนึ่งซึ่งจวนจุติ ให้ลงมาถือกำเนิดในครรภ์ของนางตาปสี บุตรเทพบุตรนั้นก็ไม่ยอมรับต่อมาเมื่อพระอินทร์ทรงอ้อนวอนถึงสามครั้งจึงยอมรับ พออยู่มาไม่นานนางตาปสินีก็มีฤดูดาบสจึงแตะต้องสะดือด้วยปลายนิ้วก้อย ข้างขวาตามคำสั่งของพระอินทร์ก็พอดีเทพบุตรนั้นจุติลงมาถือกำเนิด เป็นอันว่าเทพบุตรนั้นเกิดขึ้นด้วยการประชุมสามคือนางตาปสินีเกิดราคะตัณหาในเวลาที่ดาบทออกไปนิ้วก้อยและ แต่ต้องสะดือหนึ่งมีฤดูหนึ่ง วิญญาณของเทพบุตรมาถือกำเนิดหนึ่ง เหตุตั้งครรภ์อีกสี่ประการอีกอย่างหนึ่งสัตว์ทั้งหลายย่อมตั้งครรภ์ด้วยเหตุสี่คือด้วยกรรมหนึ่งด้วยกำเนิดหนึ่งตระกูลหนึ่ง การอ้อนวอนหนึ่ง ที่เกิดด้วยกรรมนั้นคืออย่างไรคือพวกที่ได้สมดุล กุศลมูลมาแล้วย่อมได้เกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาล หรือพราหมณ์มหาศาลคหบดีศาลหรือเกิดเป็นเทพเจ้า หรือเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามประสงค์เปรียบเหมือนผู้มั่งมีจะซื้อสิ่งใดก็ได้ตามประสงค์ ที่เกิดด้วยกำเนิดนั้นคืออย่างไรคือพวกไก่ป่าย่อมตั้งขึ้นตั้งท้องอยู่ถูกลมพัด ฝูงนกย่อมตั้งท้องด้วยได้ยินเสียงฟ้าร้องส่วนเทพธิดาทั้งหลายนั้นไม่ได้เกิดในครรภ์ เป็นอันว่าการตั้งครรภ์ของสัตว์ทั้งหลายย่อมมีต่างๆกันเหมือนกับกิริยาของมนุษย์ ทั้งหลายที่ต่างๆกันด้วยการนุ่งการแต่งตัวเป็นต้น ที่เกิดด้วยอำนาจตระกูลนั้นคืออย่างไรคือตระกูลที่มีอยู่สี่อันได้แก่ตระกูลเกิดในฟองไข่ ตระกูลเกิดในท้องตระกูลเกิดในเหงือกเท่าใครเหงื่อใครตระกูลเกิดเอง สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดในตระกูลทั้งสี่ ที่เกิดด้วยอำนาจการขอนั้น คือตระกูลที่ไม่มีบุตรแต่มีทรัพย์สมบัติมากมีศรัทธามีศีลอันดีแล้วอ้อนวอนขอให้มีบุตร ก็มีพระอินทร์ช่วยอ้อนวอนเทพบุตรองค์ใดองค์หนึ่งให้ลงมาเกิดในตระกูลนั้น ขอถวายพระพรสุวรรณสามได้ลงมาเกิดในครรภ์ของนางปราชิกาตาปสี ตามคำอ้อนวอนของพระอินทร์สุวรรณสามนั้นเป็นผู้ทำบุญไว้แล้วส่วนมารดาบิดาก็เป็นผู้มีศีลธรรมอันดี พอเหมาะกันเปรียบเหมือนกับพืชที่หว่านลงในดินที่ดีก็งอกขึ้นได้ฉันนั้น สุวรรณสามเกิดด้วยเนรมิตสาม มหาบพิตรได้เคยสดับว่ามีบ้านเมืองพินาศไปด้วยความข่มใจแห่งฤาษีทั้งหลายบ้างหรือ เคยได้ยินพระผู้เป็นเจ้าคือบ้านเมืองของพระราชาทันตกะพระราชาเมนชะพระราชากริงคะพระราชามาตังคะ ได้ถึงความพินาศไปด้วยความขุ่นแค้นของฤาษีทั้งหลายขอถวายพระพรพวกที่ได้รับความสุข เพราะใจผ่องใสของฤาษีทั้งหลายมีอยู่หรือมีอยู่พระเจ้าข้า มีอยู่พระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นขอจงทรงจำไว้เถิดว่าสุวรรณสาม เกิดด้วยใจผ่องใสทั้งสามสิ่งที่มีกำลังแรงกล้าคือฤาษีเนรมิตหนึ่งเทวดาเนรมิตหนึ่ง บุญเนรมิตหนึ่ง อีกประการหนึ่งเทพบุตรทั้งสี่องค์ก็ลงมาเกิดด้วยพระอินทร์ ทรงอ้อนวอนเทพบุตรนั้นสี่องค์นั้นคือสุวรรณสามหนึ่งพระเจ้ากุศราชหนึ่งพระเจ้ามหาปนาทะหนึ่งพระเวสสันดรหนึ่งขอถวายพระพร ข้าแต่พระนาคเสนปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์นี้พระผู้เป็นเจ้าได้แก้ถูกต้องแล้วโยมรับว่าเป็นจริงทุกอย่าง